เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาถูกๆให้ได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ สภาพสวยทั้งภายนอกภายในเลย Civic ปี 93 นะครับ สวยๆครับ สีสันเต็มภายในสะอาดครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ สวยเกินราคาครับ ห้องเครื่องก็สวยสะอาดสะอ้านคานหน้าเดิมๆเรียบๆ ไม่มีชนหนักนะครับ คุ้มๆครับ 36,500 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ประกอบการตัดสินใจ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ คลิปใหม่ๆนะครับ เบาะหนังสวยสะอาดทั้งหน้าหลังนะครับ รถก็คุ้มค่าพร้อมใช้งาน แม็กสวยนะครับ ยางยังดอกดีครับยังใช้ได้อีก สีสันเงางามตามรูปนี่เลยนะครับ สวยงามมากครับ คุ้มค่าน่าใช้ครับ กันแดดกันฝนราคามอไซค์ครับ ขี่ขายกับข้าว เดินทางไกลกลางค่ำกลางคืนสบายครับ ไม่ต้องตากแดดตากฝนครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เราก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ เป็น Civic ปี 93 นะครับ คันนี้ราคา 37,500 บาทนะครับ ก็โฉมสีดอนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ